สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ อีกลายแบบหนึ่งนะคะ ทำง่ายๆมากเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ได้กระดาษมาแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เสร็จแล้วเราก็ คลี่ออกมาให้เป็นแบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็หันหนึ่งข้างค่ะ ตรงนี้นะคะ สังเกตดูนะคะ ตรงนี้จะเป็น ครึ่งกลางนะคะ พับเข้ามาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ พับสลับอย่างนี้มานะคะ ให้เกินครึ่งหนึ่งมานิดเดียวนะคะ ถึงขนาดนี้นะคะ ให้เกิน เส้นกลางมานิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วพอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้วจับไว้ตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วเราก็หมุน ฝั่งนี้นะคะ พับครึ่งเข้ามาค่ะ พับครึ่งเดียวนะคะ พับให้เท่ากันนะคะ พับครึ่งค่ะ เราจะได้แบบนี้มานะคะ เสร็จแล้ว ข้างบนนี้นะคะ เราก็พับลงมาให้ถึงมุมนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ส่วนมุมนี้เราก็ พับครึ่งขึ้นมานะคะ เนี่ยนะคะ มุมมันจะเหลืออย่างนี้นะคะ เราก็พับขึ้นมา กดนิดนึงค่ะ กดไม่ต้องแรงมาก กดนิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็ เต็มเต็มเสร็จแล้วค่ะ เราก็ไปวางบนจานกัน เราก็ จะได้แบบนี้นะคะ หน้าตาก็ จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ สวยค่ะ ไว้สำหรับจัดโต๊ะอาหารนะคะ อันนี้ก็สำหรับเอาไว้เป็น งานแต่งงานหรือว่างานพิเศษก็ได้นะคะ สวยค่ะ ทำให้โต๊ะอาหารธรรมดาของเราดูไม่ธรรมดานะคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ